สวัสดีครับผม ปะกับวิถีจาวเหนือครับ วันนี้เซาะปวกมาหื้อไก่ครับผม เอาเลี้ยงลดต้นทุนนะครับ ก็เซาะหาปวกต๋ามข้างสวนข้างหยังนะครับ ผมเอาไก่กระดูกดำนะครับ ลองมาเลี้ยงผสมกับไก่เมืองนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังบ่ได้ไข่เตื้อ ก็น่าจะเดือนนี้แหละครับ เพราะว่าตัวนี้มันน่าจะได้เกือบ 6-7 เดือนแล้วครับผม ถ้าช่วงฝนตก ผมก็เอาน้ำโจ้ครับ น้ำโจ้ตี้ต้มเหล้าอะครับ โอ้ ปวกหม้อครับผม โอ้ งาม ยามจะปาไปผ่อหมูครับ หมูเลี้ยงน้ำโจ้ครับ หมักหยวกหื้อนะครับ 4 เดือน เกือบจะ 5 เดือนแล้วครับ ก็มีตั๋วใหญ่ตวย ตั๋วน้อยตวย เลี้ยงสี่ตั๋วครับ เฮ้ย นี่อยู่นี่ นี่ครับ เริ่มออกขนออกนี่แล้วครับ ขนเริ่มนี่ละ อ่ะ กิ๋น เฮ้ย มันถ้าจะไปโละมาครับ อิ่มนะฮะ ต่อยปวกมันบ่กิ๋น มันเป๋นสวนป่ายางครับ มาหยอดกรดก็ลวด หื้ออาหารไก่ แล้วก็หื้ออาหารหมูครับ คอกหมูครับ แต่ก่อนผมเกยลงคลิปไว้นะครับ ต๋อนตี้แป๋งคอกแล้วก็เอาหมูน้อยมาลงครับผม อันนี้ 4 เดือนครับ แหมประมาณเกือบ 20 วันแล้วครับ เกือบจะได้ 5 เดือนครับ โอ้ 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 นะครับ เป๋นคอกหมูหลุมนะครับผม คอกหมูหลุมนะครับ พยายามใจ๊น้ำหมักผสมตวย เพราะว่าบ่หื้อมันเหม็นนะครับ เอาหญ้าเอาอะหยังหื้อกิ๋นตวยครับ เฮ้ย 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 <laughs> ครับผม ประมาณนี้ครับ ก๋านใจ๊ชีวิตนะครับ ออกจากงานเนาะ แล้วก็มาอยู่บ้านนะครับ เอาไปกิ๋นปวกไป นี่ครับไก่ป่าครับ มาอยู่ตวยครับผม นี่ไก่ป่านะครับ ไก่ป่าแต๊ๆ เลยนะครับ ตั๋วน้อยเนี่ยนะครับ ลวดอยู่ตวยนี่เลยครับผม บรรยากาศครับ แถวนี้ก็ป่าเห็ดเหมือนกั๋นครับผม เป๋นต้นไม้สักกับต้นยางนาครับผม ครับ นี่ครับ ไก่กระดูกงำ กระดูกดำนะครับ หน้าดำ ใครสนใจ๋ก็มาติดต่อได้นะครับ ตี้วิถีจาวเหนือนะครับ อันนี้กระดูกดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีไก่ป่านะครับ ไก่ป่ามาอยู่ตวยตั๋วนึ่งครับ แถวนี้บ่มีไก่บ้านนะครับ เพราะมันมาอยู่นี่นะครับ ก็น่าจะเป๋นไก่ป่าแล้วครับผม กำแรกปะหันบ่ได้เลยครับ ปู๊นนะครับ นะครับ มันจะแหนะครับเนาะ ปู๊นนะครับ ตั๋วน้อยๆ ปู๊นนะครับ ครับ มันจะแห แต่เดี๋ยวนี้เริ่มได้แล้วครับผม เริ่มเข้าหาได้อย่างได้ เอ้า สูบ่กิ๋นปวกกะ เออ อิ่มนะครับ อันนี้มาขวายนะครับเนาะ มาขวายก็อิ่มครับ มันไปโละเองอย่างเองครับผม ครับ กะว่าจะเอาตั๋วแม่นะครับ ไก่เมืองมาใส่เพิ่มนะครับ ประมาณสักสี่ห้าตั๋วนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเวลาจะไข่เนี่ยมันจะลู่กั๋นขึ้นก่อนขึ้นหังก่อนนะครับ เดี๋ยวลองผ่อนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็คงเอาไว้เต้าอี้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับผม ตี้เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ช่องวิถีจาวเหนือนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อจิมนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ นี่ครับ